ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ງາມຍາມດີ ມື້ສີວັນຊອບ ມື້ປະກອບວັນດີວັນງາມ ພວກລູກຫຼານໄດ້ມີສັດທາແຜ່ກວ້າງ ພວກເຈົ້າເປັນຫ່ວງຢ້ານມີບາບມີກຳ ພວກເຈົ້າຈຶ່ງໄດ້ນຳຜ້າຜືນແພວາ ນຳມາສົມມາຕູ້ຂ້ອຍຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ ຕາມໃຈນ້ອຍວ່າຢາກມົ້ມບາບມົ້ມກຳ
ຄຳຂໍຂະມາ ຫຼືວ່າຄຳຂໍສົມບັດສົມມາ ແລະ ໃຫ້ພອນຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່. ກ່ອນທີ່ເຮົາຈະໄປກ່າວຄຳຂໍຂະມາ ເຮົາກໍກາບຜູ້ມີພະຄຸນທັງຫຼາຍຂອງເຮົານັ້ນສາມເທື່ອ ແລ້ວກໍຍໍຂັນໃສ່ຫົວ ແລ້ວກ່າວຄຳຂໍຂະມາວ່າດັ່ງນີ້.
ສາທຸ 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 ກາຍະກຳມັງ ວະຈີກຳມັງ ມະໂນກຳມັງ ໂຍໂທໂສ. ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ສັນວັນດີ ມື້ສີວັນຊອບ ມື້ປະກອບວັນດີວັນງາມ ພວກລູກຫຼານທັງນ້ອຍໃຫຍ່ຍິງຊາຍ ຈຶ່ງໄດ້ລຽງລາຍມາກັນພ້ອມໜ້າ ບໍ່ລໍຊ້າແຕ່ງພາຂັນຕອກ ມີທັງດອກໄມ້ແກ້ວຫອມກຸ້ມໄປໄກ ມີຫ້າຄູ່ທຽນໄຂລຽງລາຍດູອາດ ເດຍລະດາດແມ່ນສິນນ້ຳໃຈ ພວກລູກຫຼານຜູ້ຢູ່ໄກແລະຜູ້ຢູ່ໃກ້ ຫາມາໄດ້ທ້ອນໃສ່ໂຮມກັນ ວາງໃສ່ຂັນຍົກຍໍທູນເກົ້າ ເທົ້າໃສ່ຫົວຂໍກົ້ມກາບເພື່ອຂໍຂະມາ ຕໍ່ອົງພະຍາຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ ຜູ້ທີ່ແກ່ດ້ວຍສິນດ້ວຍທຳ ຜູ້ທີ່ກຳຄຸນໂນຫ້ອຍສັ້ນ ຜູ້ມີສັດຈະໝັ້ນຈຳດີ ຫຼອນວ່າລູກຫຼານນີ້ຫາກໄດ້ມີຄວາມຜິດພາດພັ້ງ ໄດ້ໄປບໍ່ຊ່າງຍ່າງບໍ່ງາມ ໄດ້ປະພຶດໃນທາງທີ່ບໍ່ຊອບ ໄດ້ຕອກຖ້ອຍຖຽງຄວາມ ໄດ້ຖິ້ມກະບຸງກາຍໜ້າ ໄດ້ຖິ້ມກະຊ້າກາຍຕາ ເຮັດໃຫ້ຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ເສຍອົກຕົກໃຈນ້ຳຕາອອກ ດ້ວຍຄວາມຜິດພາດພັ້ງເຫຼົ່ານີ້ ມື້ນີ້ຈຶ່ງໄດ້ມາປະກາດໄຂກ່າວຂໍຂະມາ ຕໍ່ອົງພະຍາພົມຜູ້ປະເສີດ ຂໍໃຫ້ຂັນສົມມາຂັນນີ້ຈົ່ງບັງເກີດມີລິດເດດລືຊາ ປຽບສະເໝືອນຂວັນດວງກ້າ ພ້າດວງຄົມ ຕັດເສຍກຳມ້າງເສຍເວນ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປພາຍໜ້າບໍ່ໃຫ້ລູກຫຼານນີ້ມີບາບມີເວນມີກຳ ຂໍຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ຈົ່ງໄດ້ໂປດອະໂຫສິກຳໃຫ້ແກ່ພວກລູກຫຼານດ້ວຍເທີ້ນ ແລະພວກລູກຫຼານຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນ ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ມີສຸຂະພາບທີ່ແຂງແຮງ ໃຫ້ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ໃຫ້ຢູ່ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊ ໃຫ້ລູກຫຼານໄດ້ເຄົາລົບນົບໄຫວ້ດ້ວຍເທີ້ນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າພະຄຸນຂອງພໍ່ເຮົານັ້ນໜັກທໍ່ພູເຂົາກ້າ ພະຄຸນຂອງແม่เฮานั้นเทียบเท่าฟ้ากวมแผ่นดิน พี่น้องเอ๋ย กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนอีกเทื่อนึง พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ในต่างแดน กลับมาพบมาพ้อกับ Chansouk สาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิม แล้วมื้อนี้ Chansouk ก็จะมาเว้าเกี่ยวกับอ่าคำสมบัติสมมาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ หรือว่าคำสมบัติสมมาผู้เป็นพ่อตู้แม่ตาแม่ยาย หรือว่าสมมาผัว ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้ฟังคือเก่าคือเดิม แล้วเฮาก็จะมาว่าจังซี่พี่น้อง ช่วงระยะนี้เนาะเดือนหน้าก็ใกล้จะฮอดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หลายๆ คนอาจจะอยากได้คำสมบัติสมมาเพื่อไปสมบัติสมมาผู้มีพระคุณของเฮาไปสมบัติบิดามารดา บุพการีผู้แสนประเสริฐของเฮาหรือว่าพ่อแม่พ่อตู้แม่ตาแม่ยาย หรือว่าสมบัติสมมาผัว แล้วมื้อนี้ Chansouk เองก็จะเลยก็เลยจะมาเว้าเกี่ยวกับคำสมบัติสมมาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ หรือว่าเป็นพ่อตู้แม่ตาแม่ยาย หรือว่าเจ้าโคตรลุงตาแม่ป้าพ่อลุงน้าอาว หรือว่าสมบัติสมมาผู้เป็นผัว สู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องได้รับฟัง คือจังว่าคำสมบัติสมมานี่เนาะเป็นธรรมนบธรรมเนียมและประเพณีอันดีงามของคนลาวเฮาซึ่งสืบทอดมาแต่ปู่ย่าตายายจนมาฮอดลูกฮอดหลานเนาะแล้วอ่าช่วงอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่หลายๆ คนอาจจะอยากได้คำอวยไชให้พรเพื่อไปขอขมาและก็ขอบุญขอคุณอ่ากับพ่อกับแม่กับพ่อตู้แม่ตาแม่ยายของเฮานั่นเอง และหลายๆ คนก็ถามว่าในการสมบัติสมมานี่มีหยังแน่ก็จะมีขันห้าเนาะขันห้าเทียนห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่ แล้วก็จะมีผ้ามีแพรแล้วก็จะมีเงินเนาะที่จะต้องเอามาสมมาหรือว่ามาขอขมาขอบุญขอคุณนำผู้มีพระคุณของเฮานั่นเอง แล้วคำสมบัติสมมาเดว่าจังใดเนาะเดี๋ยว Chansouk ก็จะมาเว้าคำสมบัติสมมาอ่าให้ฟังเนาะแล้วก็มีหลายๆ คนที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับอ่าปึ้มอ่าอวยไชให้พรหรือว่าปึ้มสมบัติสมมาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ แล้วอยู่ในปึ้มก็จะเว้าเกี่ยวกับขั้นตอนเนาะขั้นตอนในการขอขมาเฮ็ดแนวใดแน่หรือว่าอีหยังต่างๆเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถฝากเบอร์โทรพร้อมที่อยู่อ่าไว้อยู่ใต้คลิปก็ได้เช่นเดียวกันเนาะและเดี๋ยว Chansouk ก็จะมาเว้าเกี่ยวกับคำอวยไชให้พรให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังรับชมเนาะแล้วก่อนที่เฮาจะกล่าวคำขอขมาหรือว่าสมบัติสมมาต่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่ หลังจากที่เฮาแต่งขันสมมามาแล้วเนาะเฮาก็กราบผู้มีพระคุณทั้งหลายของเฮาแล้วหลังจากนั้นเฮาก็ย่อขันใส่หัวแล้วกล่าวคำขอขมาว่าดังนี้สาธุสาธุสาธุกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังโยโทโส มื้อนี้แม่นมื้องามยามดี แม่นมื้อสีวันซอบ มื้อประกอบวันดีวันงาม พวกลูกหลานทั้งน้อยใหญ่หญิงชาย จึงได้เลี้ยงลายมากันพร้อมหน้า บ่รอช้าแต่งพาขันตอก มีทั้งดอกไม้แก้วหอมกุ้มไปไกล มีห้าคู่เทียนไขเลี้ยงลายดูอาด เดียระดาษแม่นสินน้ำใจ พวกลูกหลานผู้อยู่ไกลและผู้อยู่ใกล้ หามาได้ท่อนใส่โฮมกัน วางใส่ขันยกยอทูลเกล้า เท้าใส่หัวขอก้มกราบเพื่อขอขมา ต่อองค์พญาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ผู้ที่แก่ด้วยศีลด้วยธรรม ผู้ที่กำคุณโนห้อยสั้น ผู้มีสัจจะมั่นจำดี หลอนว่าลูกหลานนี้หากได้มีความผิดพลาดพลั้ง ได้ไปบ่สร้างย่างบ่งาม ได้ประพฤติในทางที่บ่ชอบ ได้ตอกถ้อยเถียงความ ได้ทิ่มกะบุงกายหน้า ได้ทิ่มกะซ่ากายตา ทางต่อหน้าและลับหลัง โดยเจตนาก็ดีและบ่เจตนาก็ดี เฮ็ดให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เสียอกตกใจน้ำตาออก ด้วยความผิดพลาดพลั้งเหล่านี้ มื้อนี้จึงได้มาประกาศไขกล่าวขอขมา ต่อองค์พญาพรหมผู้ประเสริฐ ขอให้ขันดอกไม้ขันนี้จงบังเกิดมีฤทธิ์เดชลือซาเปรียบเสมือนขวัญดวงกล้าผ้าดวงคมตัดเสียกรรมม้างเสียเวร แต่นี้ต่อไปภายหน้าบ่ให้ลูกหลานนี้มีบาปมีเวรมีกรรม ขอผู้เป็นพ่อเป็นแม่จงได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่พวกลูกหลานด้วยเทอญ และพวกลูกหลานขออวยไชให้พร ขอให้พ่อแม่จงอยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพที่แข็งแรง ให้พ่อแม่มีอายุมั่นขวัญยืน คันว่าเจ็บในให้ถอนออก คันว่าเจ็บนอกให้ถอนเสีย กินข้าวให้หวาน จานแกงให้แซ่บ กินข้าวหมดทอไข่เป็ดให้เจ้าหน้าใหม่ กินข้าวหมดทอไข่ไก่ให้เจ้าหน้าแดง ให้ลูกหลานหุ่มฮักหุ่มแพงเบิ่งแยงแลงเช้า และให้อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร ให้ลูกให้หลานได้เคารพนบไหว้ด้วยเทอญ เฮาก็จะมาว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องสำหรับคำอ่า อ่าขอขมาหรือว่าขอสมบัติสมมาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ และถ้าพ่อตู้แม่ตู้เฮาก็ใส่ตัวนี้เนาะ เฮาก็บ่ใส่ว่าพ่อแม่ เฮาก็ใส่พ่อตู้แม่ตู้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ และหลังจากที่ลูกหลานกล่าวคำขอขมา ขอขมาแล้วก็ให้พรพ่อแม่แล้ว หลังจากนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็กล่าวคำอโหสิกรรมแล้วให้พรลูกหลานเช่นเดียวกันเนาะ หลังจากที่ลูกหลานกล่าวคำขอขมาและก็ให้พรผู้เป็นพ่อเป็นแม่แล้ว หลังจากนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็กล่าวคำอโหสิกรรมแล้วให้พรลูกหลานว่าดังนี้ ถ้าแม่น ถ้าแม่นบุญปีใหม่เนาะ ถ้าแม่นบุญปีใหม่หรือว่าสงกรานต์หรือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เฮาก็ใส่ว่ามื้อนี้แม่นมื้องามยามดีวาระถีขึ้นปีใหม่ ถ้าบ่แม่นวันปีใหม่เป็นวันอื่นที่เฮาขอขมา หรือว่าเป็นวันศีล เฮาก็ว่ามื้อนี้แม่นมื้องามยามดี มื้อสีวันชอบ เฮาก็ใส่ไปเนาะ ถ้าปีใหม่เฮาก็ใส่ไป เดี๋ยวก็จะมาเว้าอ่าคำอ่าพ่อแม่เนาะ พ่อแม่หรือว่าพ่อตู้แม่ตาแม่ยาย อ่า อโหสิกรรม แล้วก็ให้พรลูกหลานว่าดังนี้ สาธุ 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 เออ มื้อนี้แม่นมื้องามยามดี มื้อสีวันซอบ มื้อประกอบวันดีวันงาม พวกลูกหลานได้มีศรัทธาแผ่กว้าง พวกเจ้าเป็นห่วงย้านมีบาปมีกรรม พวกเจ้าจึงได้นำผ้าผืนแพรวานำมาสมมาตู้ข่อยผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ตามใจน้อยว่าอยากม้มบาปม้มกรรม พ่อและแม่ขอฮับเอาขันสมมาของลูกแก้วขันนี้ ขอให้ขันสมมาขันนี้เปรียบเสมือนขวัญดวงกล้าผ้าดวงคมตัดเสียกรรมม้างเสียเวร แต่นี่ต่อไปภายหน้าบ่ให้ลูกหลานนี่มีบาปมีเวรมีกรรม พ่อและแม่อโหสิกรรมให้แก่เจ้า และพ่อแม่ขออวยไซให้พร ขอให้ลูกหลานจงอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ลูกหลานจงอุดมสมบูรณ์พูนสุข ด้วยทรัพย์สินเงินทองไปทุกภพทุกชาติ อันว่าเงินคำแก้วนั้นให้ไหลมาอย่าได้ขาดอย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวัง ขอให้ลูกหลานทั้งหลายจงได้เป็นมหาเศรษฐีมีมั่ง ให้ได้นั่งกินนั่งทานคู่สุคนแด่กอคานเทิน อันนี้ก็เป็นเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่าคำสมบัติสมมาและก็คำให้พรเนาะ ที่อา Chansouk นำเอามาเล่านำเอามาเว้านำเอามาต้อนมาฝากพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมในวันนี้ และเนาะสันมาฮอดนี่ Chansouk สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน Chansouk เองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความสุขและเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมบ่หลายก็น้อย สุขใดที่ประเสริฐพรใดๆที่ล้ำเลิศจงได้บังเกิดแก่ทุกคน สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่ในมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้สำบายดี ฮีตบ่ให้หมอง ของสิบสี่บ่ให้เจ้านั้นทิ่มปา วันพระบ่ให้เจ้านั้นลืมลาย ลูกหลานอย่าลืมเก็บดอกไม้ กราบไหว้บิดามารดา เจ้าผู้เป็นภรรยา อย่าลืมแต่งขันสมมา ผัวแพงของเจ้าแด่เด้อ
ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ.